หุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
เจาะลึกกลยุทธ์ตลาดหุ้นในฝั่งของฮั่งเส็งฮ่องกงกับทางด้านของคุณเดชธนาฟางสะอาดผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมวยครับ
ค่ะกลยุทธ์สัปดาห์นี้ในฝั่งของฮั่งเส็งฮ่องกงนะคะจะมีโอกาสเด้งจริงๆหรือยังนะคะ
ครับ <laughs> คือต้องบอกก่อนว่ายังเลย เพราะว่าตอนนี้คือคิดว่าคงใกล้จะจบ แต่ว่าเรายังไม่เห็นปลายทางนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ยังคงทำ new low แล้วก็ยังลงต่อเนื่องด้วยในในลักษณะของกราฟแท่งราคา ทั้งฮั่งเส็ง future แล้วก็ฮั่งเส็ง Tech Future ลักษณะรูปการอย่างเงี้ยเราเราคุยคุยกันแล้วเนาะเวลาอะไรก็ตามที่ทำ new low แสดงว่าแรงขายยังไม่จบ โอกาสที่จะลงต่อมีนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวขึ้นนะครับ ลักษณะที่ถูกต้องสำหรับเคสของสองตัวนี้ก็คือคุณจะต้องถือ put นะครับเป็นลักษณะของการ run trend ลงมา หรือหาจังหวะเก็งกำไรในฝั่ง put มากกว่าฝั่ง call นะครับ ฝั่ง call ถ้าไม่มีสัญญาณการกลับตัวขึ้นไม่มี pin bar ไม่มีสถานการณ์อะไรใด ๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้เนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงไปก่อน ก็วิวสัปดาห์นี้ก็ง่ายๆประมาณนี้เลย ไม่ต้องซับซ้อนนะเพราะว่าตลาดยังลงยังไม่ดีครับ
ค่ะก็เก็งกำไรฝั่งขาลงนะคะชัดเจนตามเทรนด์นะคะ
หาจังหวะหาจังหวะตรงนั้นเอาดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะงั้นกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
กลยุทธ์นะคะในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะดูฟังแล้วสั้นๆนะคะแต่ว่ามันเป็นเทรนด์ค่ะนะคะเราอย่าไปฝืนเทรนด์นะคะตอนนี้ยังคงเป็นขาลงอยู่แล้วก็ยังคงทำ low เรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในฝั่งของฮั่งเส็งเก็งกำไรขาลงนะคะก็เป็นกลยุทธ์นะคะ put ดัชนีนั่นเองนะคะสำหรับตัวดัชนีฮั่งเส็งของฮ่องกงนะคะก็จะมีของค่าย สองแปด Macquarie ที่ท่านสามารถเก็งกำไรได้สองขาทั้งขาขึ้นและขาลงนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณเดชนาแนะนำนะให้เก็งกำไรในฝั่งของขาลงก็ทำการ put ดัชนีนะคะก็จะมี ดี ดับเบิลยู ที่เกี่ยวข้องนะคะกับฮั่งเส็งฮ่องกงนะคะหลายดัชนีอย่างที่เห็นเลยนะคะมีทั้ง เอช เอช ไอ สองแปด พี สองสองหนึ่งศูนย์ ดี นะคะของค่าย สองแปด Macquarie ตัวนี้ค่า Gearing สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ Sensitivity ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ เอช เอช ไอ สองแปด พี สองสองหนึ่งหนึ่ง ดี นะคะค่า Gearing แปดจุดสามศูนย์ Sensitivity สามสิบสามจุดสามสาม แล้วก็ เอช เอช ไอ สองแปด พี สองสามศูนย์หนึ่ง เอ นะคะค่า Gearing หกจุดศูนย์ศูนย์ Sensitivity สามสิบสามจุดสามสาม ยังคงเป็นขาลงและทำ New Low เพราะฉะนั้นเก็งกำไรขาลงเท่านั้นอย่าเพิ่งไปฝืนเทรนด์ก็สามารถที่จะเพิ่มนะคะอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนนะคะด้วยการเก็งกำไรดัชนีนะคะท่านสามารถที่จะเลือกเก็งกำไรดัชนีทั้งตลาดหุ้นไทย เซ็ต ห้าสิบ ตลาดฮั่งเส็งฮ่องกงฮั่งเส็งเทครวมไปถึงหุ้นรายตัวทั้งขาขึ้นขาลงได้กับ Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด รวมไปถึงฝั่งสหรัฐอเมริกา ดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index และก็ NASDAQ นะคะทำความรู้จักเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะศึกษาการลงทุนในรูปแบบนี้ซึ่งจะช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้ท่านได้นะคะเพราะว่ามี leverage นะคะในการที่จะช่วยให้ผลตอบแทนสูงค่ะสแกน คิว อาร์ Code ข้างจอเลยหรือ Search at ThaiDW ทาง ไลน์ เพื่อเพิ่มเพื่อนและรับบทวิเคราะห์ฟรีทุกวันนะคะอีกหนึ่งช่องทางที่จะติดตามได้คือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยดีดับเบิลยู ดอท คอม